ซื้อรถหลักล้าน แต่ไม่ได้ป้าย เป็นคุณคุณเอาไหม ฮะ
ไม่เอาครับ
เอาวะ
ไม่เอา
ไปยังคือเปล่า
ใครจะไปเอา
เบิ่งก่อนมา มา มา วันนี้เอารถหลักล้านมาฝากนะจ๊ะ เป็น Isuzu มิวเอ็กซ์ หน้าหล่อๆแบบนี้เลย จะทรงลงล้อมาให้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ รถปี สองพันยี่สิบสาม พี่น้อง มา เจอ มาเบิ่งภายนอกภายใน เกียร์ออโต้เด้อ ปุ่ม push start นี่ กุญแจสองดอก เฮ็ดบ่เป็นเฮ็ดจังไดล่ะว่างกุญแจไว้แล้วกดปุ่มบ่
ใช่
เจ็บ
ต้องเหยียบเบรกด้วย
อ๋อต้องเหยียบเบรก จุ๊บ นี่ นี่สตาร์ทเลยหน้าจอ สุดยอดเลย พี่น้อง มา เลขไม่ อยู่ไสเนาะหาบ่เจอ แปดหมื่นกิโล เอออยู่หมองนี้แปดหมื่นกิโลพวงมาลัย multifunction นะ อ่ะ ไป ข้างในสวยๆเด้อเป็นเบาะหนังขั้นนี้สีเทา เทาเมทัลลิกเหรอ เขาเรียกเทาอย่างเนาะ
แลมโบแลมโบ
เออเทาเลมโบ รอๆเลย นี่ มาพร้อมกับนี่ แต่งเทฟลา นะ พรมกระดุม รอๆเลย จัดให้เลยพรมกระดุมหลายบาทนะอยู่บ้านคอยคอยซื้อมาหลายบาทเลยพี่น้อง ตัวเดิมท้ายเดิมเด้อ นี่สะดวกสบายผู้หญิงขับก็ได้ผู้ชายขับก็ได้ นะ ครอบครัวพาลูกไปลงหลอกโรงเรียนเอาไปเลย สุดยอด รอหลายพี่น้อง เอา มา ซื้อรถบ่ได้ป้ายเอาวะ ซื้อเป็นล้านนะ นะ เครื่องสามพันจวดจวดแผ่นเพจเดิมร่องแก้มเดิมไม่เคยจนหนังพลิกคว่ำจมน้ำมา รอแห้งขายเพียงแค่หนึ่งล้านเก้าหมื่นบาท แต่บ่ได้ป้ายนะ
ทำไมไม่ได้ป้ายน้องเหมย
เพราะว่าป้ายมันเป็นป้ายประมูลเจ้าของเดิมเขาเนี่ย หักรถ เออเขาเป็นรถบ้านแท้ๆนะคันนี้เจ้าของเดิมเขาขอป้ายคืนนะคะเพราะว่าเขาประมูลมาเขาจะไปใส่รถคันอื่นของเขานะจ๊ะเดี๋ยวเขาเปลี่ยนป้ายให้
อ๋อนึกว่า
นะสิบ่ได้บ่ได้ป้ายอันนี้
นึก <laughs> อ๋อ
แต่ได้ป้ายอันอื่น
นึกว่าไม่มีป้ายเลย
เออมีป้ายว่ามีป้ายกับผิดกฎหมายนะพี่น้องอย่าไปหาซื้อนะรถบ่มีป้าย มีป้ายนะคะแต่ไม่ใช่ป้ายนี้นะจ๊ะ อ่ะผู้ใดสนใจนะคะรถครอบครัวคันนี้มาเอาเลยในราคาถูกๆถูกกว่าป้ายแดงสี่แสนเลยแล้วได้รถใหม่ๆแบบนี้เลยนะจ๊ะใครสนใจนะคะทักหาน้องเหมยได้หรือใครอยากดูรถ เอส ยู วี รุ่นอื่นๆนะคะหรือรถกระบะรถเก๋งก็คอมเมนต์เข้ามาเดี๋ยวน้องเหมยมาตอบให้จ้าแล้วก็ฝากกดติดตามช่องเหมยไม่ใช่หมวยไว้ด้วยสำหรับมื้อนี้ไปกันเด้อ